สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 17 ถึง 23 กรกฎาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ การได้รับโอกาสใหม่ๆ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการใช้ความคิดความรู้ต่างๆ ทำให้ชาวธนูตัดสินใจปัญหาได้ดีนะคะ เรื่องของการงานช่วงนี้เหมาะกับการใช้ความคิดใช้เหตุผลอย่างรอบคอบ การใช้ความรู้นะคะ เข้ามาวิเคราะห์รวมกัน ก็เหมาะกับอาชีพครูบาอาจารย์นะคะ หรือท่านที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในศาสตร์ต่างๆ รวมถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ ศิลปะ การใช้ตรรกะต่างๆนะคะ หรือเกี่ยวกับการทำธุรกิจการทำงานนะคะ ที่ใช้เหตุผล ที่เชื่อถือได้นะคะ มีเอกสารหลักฐานรับรองอะไรแบบนั้น ก็จะทำให้สามารถชนะคู่แข่ง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความเชื่อมั่น และก็สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน การเงินนะคะ การลงทุนธุรกิจที่เป็นเหตุเป็นผลจากการศึกษาพื้นฐานข้อมูลต่างๆ การ เล่นหวยรวยหุ้นนะคะ เกิดขึ้นได้หากคุณมีข้อมูลนะคะ ที่แน่นหนาหรือมั่นใจจากการวิเคราะห์ ก็สามารถสร้างโอกาสใหม่ๆในการหารายได้ได้สำหรับชาวธนู ดึงดูดเรื่องค่าคอมมิชชั่นเงินก้อนเงินโบนัส โชคลาภฟุกๆเกิดขึ้นได้ สุขภาพนะคะ ที่ป่วยก็จะแข็งแรงดี บางรายเกี่ยวกับการพบแพทย์เพื่อรักษาบำบัดอย่างสม่ำเสมอ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการเปิดใจเพื่อแสดงความชัดเจนในความรัก ว่าจะเดินหน้าหรือแยกย้ายกันนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักมั่นคงลงตัว อาจจะมีเรื่องงานหรือบางสิ่งบางอย่างให้ต้องตัดสินใจกันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ